หน่อยครับ
หัวมันยิง
เยอะมาก เยอะแบบเยอะมันเยอะแบบเต็มเลยข้างหลังแบบตู้โคตรหลาย
ขอถวายโนตังพระเจ้าค่ะ
บางคม
ไปรักเจ้ามือเจ้ามือเจ้าบ้านเขา
สูง
เจ้าเอกมีน้ำว่า
ไปมุมผุ่นเด้อเอาถือยังมานั่น ถือขนมมากินน้ำดูมันบ่ น้องใหญ่บ่มันปานใดค่ะ
กินแล้ว
กินล่ำ
จะเป็นของเกียบงงๆนะ
มันกัดแจบคือเก่า
เล่นเสียงกว้างเลยเพลงสไตล์ มีหลายคีย์มีหลาย เสียง
ข้างก็ขึ้นได้นี่ เอาอะไรล่ะกำลังคนกำลังมา
ก็ยากหรอก
บอสน้อยปังแท้ บอสประกาศว่าคุณยังไงเพราะว่าอย่างไร คือมาดึกแท้จ้า มาดึกกับมาเกาหลีสวัสดีพี่สันติพงศ์นะคะสวัสดีพี่ อะไรนะ JFF
ก็เป็นที่เพชรสารรัตเนี่ยถ้าพ่อได้หรอกที่เพชรสารรัต ขอลอกขวดยังไม่อยากคนจับได้ ผมจะไปเงียบมาก
แย่งขนมแย่งขนมพระเอกคนพระรากอดกิน นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ มันก็รอแต่ว่า ไปลักมากินเนี่ยบอสว่ามีแนวกิน มีแต่ขา ลักได้กินได้ไหนบอสว่ามีแนวกินลักเราบ่ได้แล้วว่ามีแนวกินล่ะ มีแนวรักปะค่ะ มีแนวรักปะค่ะ มีแนวรักกินบ่ มีบอกม่วงพะนะว่า ปะได้เลิศบ่ ถามรักกูเด้ ขอบคุณ ค่ะ เนี่ยแนวหลัก ขอบคุณค่ะพอแล้วค่ะ มาได้มื้อนี้อยู่ข้างบอดลักบักม่วงเบาๆ บักม่วงเบิ่งแหน่แนวให้กินแหม เห็นว่าของน้ำอยู่ไกลก็สิขี้แตกได้นี่ คักหลาย <laughs> กู้หูไฟไปใส่เอาเพิ่นขึ้นฉากหนูขึ้นฉากแรกพี่ไฟขึ้นฉากสอง เซียว เป็นเซียวกันได้พี่น้องแต่ว่ามันติดเอิ้นเอี้ยแม่ก็เลยเอิ้นเอี้ยตลอดเลย
แปลว่าเท่าซ้ำกัน
แม่นเฒ่าซ้ำกันเป็นเสี่ยวกันแต่ว่ามันติดเอิ้นเอี้ยมันเอี้ยแล้วก็เลยเอี้ยบ่เป็นหยัง
มันเคยเอิ้นเนาะ ผู้เฒ่าเอิ้น
แม่นมันเคยเอิ้น
ผู้เฒ่าเอิ้นกันธรรมดาล่ะพี่น้อง
เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินมื้ออื่นบ่ต้องซื้อ บักม่วงมีแนวให้รักบ่พะนะว่าบักม่วงรักบักม่วง รักบักม่วงบอดเบาๆ แล้วกำลังสิไปไสบุ หาเว้าพื้นเราอยู่ข้างๆ ติดกันเลยนี่เก้าอี้เราอยู่นี่เลยเก้าอี้เราอยู่หม้องนี้ข้อยอยู่หม้องนี้เก้าอี้เราอยู่หม้องนี้แบบ ติดกันเลยเว้าหยังได้ยินเบิด สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอ้มันมากับวันนี้หรือว่ามากับนี่
เห็นมาเป็นนี่
เกียวเอ้ยอยากกับพี่เผา ได้ยังกินเนาะยาระบายกินหลายเลี่ยนหาห้องน้ำไม่ทัน ห้องน้ำอยู่ใกล้มากค่ะวันนี้ ห้องน้ำอยู่ใกล้ โอ้ ศพ ว่าสิเอิ้นจินเด้เดี๋ยวนี้ จินอยู่ไสเนาะจินตนาเนาะ เดี๋ยวหนูหาแนวปักหัวใหม่ก่อน สวยๆครับขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อิสรานะคะ ช่วงนี้บอสอารมณ์ดีอยู่หรอก โอ้อารมณ์ดีตัว อารมณ์ไล่เสียก่อนไปเลยขอการหูบอสได้เรียกว่าสุดซะ
รถส่วนรถแจกเงิน200ขอเติมกับบ่ให้อยู่นี่
ฮะ ผู้ใดบ่ได้ก่อน
รถแจกเงิน200แล้วเอาเงิน200มาให้ข่อยแต่ข่อยบอกว่าข่อยขอเติมแหน่อีกจักเอาได้200นี่บ่ครับเอามาอีกแน่ข่อยว่า
เออ เอาให้ติบัดนี้
บ่
แต่เจ้าของบ่ได้ไปกันก็บ่แห้งแล้วเลาให้นั่นน่ะ
มาถึงมือได้ปะ
มาเฮ็ดให้คนน้ำลายแตกยามดึกแท้เนาะ เสียงผู้ใด คือเว้าแรงแท้ฮ่าๆ อยู่ข้างบอสมื้อนี้อยู่ข้างบอสอย่าปากแรง ลุก
แต่ก็ยาวแต่ว่า
ฮะ
ยาวบ่
ยาวอยู่ ได้ยินอยู่คำนี้ เว้าพื้นบ่ได้ตัวพ่ออยู่ข้างตัวเว้าพื้นพ่อบ่ได้จ้า
ใส่งาน2 ชั่วโมงว่ะ สายนี่ไปพ่อเยอะ งานรถแห่ไหม มึงต้องพ่นไหม
สวยแต่
นี่ไหม
โอ๊ย แม่เฒ่าแล้ว นี่ล่ะน้องบ่มีหยังเอาแต่ผู้สาวมาอ้างมาอ้างเอื้อย นอนก่อนจ้าจ้าเจอกัน31มีนาค่ะ ได้ยินอยู่คำนี้
ก็มากแล้วเนาะ มันนอนแล้วปัด
เอาถาดนั้นมาดู คนเอาถาดนี้ให้ดูถาด เล่นเลย เอ้ยบ่มีคนมาเบิ่งเฮาเลยว่ะมันดึกแล้ว
หยังอีก เป็นไปหลายอยู่เนาะ ลงมาปีนี้ก็เป็นไปหลายอยู่เนาะ
ม่วนอ่ะ ม่วน
มันหลายดี
รักเธอแท้
เป็นเวทีย่ำเลย
เห็นหน้า
ส่งเลยนะพี่เนี่ย
เออเลิศ
หลายเนาะ ธรรมดาคนดังเขาอย่างคนดัง ว่าเข้าใจตรงที่ว่า ตั้ม เขาตาบอดว่าเขาต้องหมัก
บ่อารมณ์ดีได้จั่งใดบอสโจได้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนามวงศาส่ำได้เงิน2 ล้าน
บักต้องโทรมา ต้องบอกว่าเนี่ยจะออกจากสาวน้อยออกจากบอสโจยังมาสมัครออกมาแล้วสมัครผมลืมกุญแจรถมาสั่นว่าลืมกุญแจรถอย่าง เนี่ยผมกำลังจะไปหาเจ้าแต่ผมลืมกุญแจรถมึงก็ต้องมาอ้างเพราะว่านัดกันมาบอกว่ามาเจอหลังงานเดือนทอง ครับเฮียครับเฮียสั่นว่าโอ้ยเดียวเลย ราคาถึงไป ไม่ได้ว่าประกาศออนไลน์นี่ละ เมื่อโจอยู่ประมาณเที่ยงคืนกว่า
บ่สวย
ได้นัดบอกว่าต้องเกินมาเด้อมาเห็นคลิปกัน ครับพี่จังไดผมก็ไป ยักหน่อยหนึ่งโทรมาเนี่ยครับลูกน้องมันเอารถเอากุญแจรถบีเอ็มผมไปเนี่ยผมจอดอยู่กลางทางเนี่ยเฮียเบิ้งเฮียเบิ้งมาสั่นว่าผมเลยบอกเฮียผมพี่มันนัดกันแล้ว แต่ที่บ้านผมพาไปกูไปเบ้เนี่ยแต่ที่บ้านนะ
คิดฮอดดังจ้า
ก็เลยบอกว่าโอ้ตายแล้วต้อง ส่วนบักมอดเนี่ยก็แบบโอ้ยเนี่ยครับผมกูด่าครับมันมีธุระ เป็นอย่างน้องรอจ่ายเดี๋ยวเจอกันเพราะยังไงเดี๋ยวก็จะไปหลังงานกันมา ท่านห้ามติดตอนเนี้ยติดเวลามันต้องมีหลาย เขาจ้างรีวิวเขาจ้างอย่างนี้โทรหากันนะ สาวน้อยที่บ้านแพงเลย แค่ไปกับคันนั้นก็บอกเขาว่า โอ้มาเร็วติดตาม ติดตามกดไลค์ต้องไปคอมเมนต์มันจะขึ้นมานี่ ถ้าเราไม่คอมเมนต์ถ้าเราไม่กดไลค์ เราติดตามมันจะมาติดตามคนนี้ แต่ละคนกดไลค์ด้วยคอมเมนต์ด้วยมันถึงจะขึ้น ไม่ได้แกล้งฟรี เอาไปให้กินต้มเจ็ดไปเลยกินต้มกันอยู่บนไป นะ กินต้มกันอยู่บนนี่แหละถ่ายคลิปนี่แหละ คลิปนี่วะโอ้ยคนมา
เออมันแซ่บมันแซ่บ เดี๋ยวน้องอยากอายน้องกินก่อน มันเดึกแล้วบ่มีผู้ใดมาดูเราเลย เพราะว่ามันเดึกแรง
ไปขึ้นบ่
มีผู้ใดไลฟ์อยู่บ่
ให้เราขึ้นไล่บ่
เออไปไปต่อไปไป
บ่ขึ้นดอกการบ่มีคน
มันก็แต่ละตัวแต่มื้อนี่12 นาที 30 คน เอา ไปกินไปอ่ะ
ว่าไปดีปะเหงาวะ
เอา
หาตัว
ไปตาม โทรหาไปดีบ้างเอาว่าพะนะ เขาไปขี่ มันมาเขาไปขี่ มันมาโทรหาไปดีบ้างเอาว่าพะนะ
ทำงานอยู่ทำงานอยู่
เออ
หาคนโทรกัน
ไปดอก
เดี๋ยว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 
สิโทรหาน้อง
<laughs>